Okay, I think we got some fans in the house of Thailand. Not only is the Siamese fighting fish known for its vibrant array of colors, but also for its courageous nature. This national costume is particularly
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอ่าวันนี้ข้าวหลามกับข้าวเม่ามาแล้วนะครับผมมามาพร้อมกับเอ่อบรรยากาศนะครับผมที่อาจจะเพิ่งผ่านพ้นไปเมื่อไม่กี่ชั่วโมงมานี้เองนะครับผมนะฮะเป็นกำลังใจให้กับอแมนด้าด้วยนะครับสำหรับชุดประจำชาติของเรานะครับผมในธีมของนะครับผมนะฮะมีสีฟ้านะสีน้ำเงินสีขาวสีแดงนะครับเราก็ทราบความหมายกันดีอยู่แล้วนะครับผมนี่เลยนะครับบรรยากาศเปิดมาแบบนี้ลดนะครับผมคุณรสรินรสนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วนะฮะกดหนึ่งให้กับข้าวหลามหน่อยจะได้รู้ว่าคุยอยู่กับใครบ้างนะครับส่วนเคสที่อยู่ตรงหน้านี้นะฮะก็คือเคสนะครับผมนะฮะการตัดแต่งหนังหน้าท้องนะฮะต้องบอกว่าข่าวลือหรือข่าวจริงนะครับผม
ที่เขาบอกว่าอะไร
ที่เขาแฮชแท็กข่าวลือหรือข่าวจริง
อ่ะ ที่เขาบอกว่า
ที่เขาบอกว่าหมอจำตัดหน้าท้องเลิศที่สุดในประเทศไทยตอนนี้
โอ้ยต้องรอชมว่ามันจะเป็นเพียงแค่ข่าวลือหรือว่าข่าวจริงนะคะคุณผู้ชมนะ
เออเพราะว่า เออเห็นอ่าเพราะว่าต้องบอกว่ามีหลากหลายสถานการณ์ที่เราต้องติดตามตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นนางงามเอ่ยนะครับผมหรือว่าโควิดเอ่ยนะครับผมหรือว่าเอ่ยนะครับผมหลายอย่าง
ใช่แล้วนะคะแต่วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะมาชมนะคะว่าการตัดหนังหน้าท้องที่เขาลือกันว่า
เออ อืม
ทำที่คิวคลินิกเจ็ดวันสามารถขับรถได้เจ็ดวันสามารถช่วยเหลือตัวเองได้เจ็ดวันสามารถที่จะยืดตัวได้อันนี้มันจะจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะต้องมา
เออ อันนี้มันจะจริงหรือเปล่า
รับชมรับฟังกันเนาะ
นี่นะครับคุณผู้ชมครับนี่คือแผลนะครับหลังจากตัดแต่งหนังหน้าท้องเสร็จไปนะครับผมแล้วก็เคสของพี่ท่านนี้นะครับผมก็สามารถที่จะขับรถนะครับกลับมาที่คลินิกได้เองนะครับผมนะฮะเพื่อที่จะทำการนะครับผมดูแลแผลนะครับอย่างต่อเนื่องเห็นแผลแล้วน่ากลัวไม่อยากทำแล้วอย่าเพิ่งกลัวนะครับผมเพราะว่าแผลที่ท่านเห็นนี้เป็นแผลนะครับเจ็ดวันเท่านั้นนะครับผมนะฮะวิดีโอนี้นะฮะต้องบอกว่าเป็นวิดีโอที่เป็นแผลเจ็ดวันเท่านั้นนะครับผมนะฮะแต่อยากจะให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับสังเกตดูว่าเป็นแผลที่สมานดีนะครับผมหน้าท้องตึงครับไม่มีรอยเอ่อความย่นนะครับผมที่ออกมาทางด้านหน้าแล้วก็ไม่มีความย่นออกไปทางด้านข้างแล้วนะครับผมพร้อมทั้งกับแผลที่สมานกันทั่วทั้งชิ้นนะครับผมแล้วก็ไม่ได้มีแนวเส้นโค้งหรือว่าเป็นตัว วี ที่กินพื้นที่มากจนเกินไป
ถูกต้องแล้วนะคะตัดหนังหน้าท้องนะคะที่คิวคลินิกเนี่ยคุณจะได้ทั้งความเป๊ะคุณจะได้ทั้งความปังนะคะความเป๊ะในหน้าที่นี้คือได้หนังหน้าท้องที่มันเป๊ะความปังในหน้าที่นี้คือได้สัดส่วนที่มันดูปังสวยขึ้นนั่นเองนะจ๊ะ
ใช่แล้ว
ตัดไปแล้วเนี่ยมันต้องเปลี่ยนตัดไปแล้วมันต้องสวยตัดไปแล้วมันต้องดีด้วยนะคะเพราะว่าการตัดหนังหน้าท้องเนี่ยมันตัดครั้งเดียว มันอยู่กับเราไปตลอดชีวิต เพราะว่าการตัดหนังหน้าท้องเนี่ยมันตัดแล้วตัดเลย มันไม่สามารถที่จะเอากลับคืนมาได้นะ
ครับผม
แล้วตัดครั้งเดียวเนี่ยคุณผู้ชมขามันเป็นการที่เรานะคะ เหมือนกับเป็นการตัดขาดไปเลยเนาะ
ตัดขาดไปเลย
ตัดขาดให้มันออกไป ตัดขาดให้มันหายไปนะคะ ถ้าหากว่าเราเลือกไปทำกับคุณหมอที่เขาไม่เก่งแล้วไม่มีความชำนาญเนี่ย ตัดไม่หมด ตัดเหลือ
อ่ะ ตัดเหลือ
ตัด เกินตัดเยอะไป
ตัดเกิน
ก็จะกลายเป็นว่ามีปัญหาตามมาอื
อ่าหลาย หลายสาเหตุเนาะ เพราะว่าหลายหลายที่เนี่ยเขาก็จะไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยมากเพียงพอเหมือนที่เรามีเลเซอร์สแกนเนอร์ที่เป็นเทคโนโลยีที่เรานำเข้าจากสหรัฐอเมริกา
ม ถูกต้องค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว
แล้วก็เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เพียงเจ้าเดียวนะฮะ
โอ้
ที่มันจะสามารถทำให้บอกได้ว่าแผลมันจะต่ำที่สุดได้ตรงไหนเนาะแล้วก็ตำแหน่งสะดือเนี่ยสวยที่สุดคือจุดไหนนะครับ
สุดยอดค่ะ ใช่แล้วนะคะหลายๆคนเนาะดูแล้วนะคะ
คุณผู้ชมครับ อ่ะ
เห็นแผลแล้วอาจจะบอกว่า อุ๊ยทำไมแผลมันยาวจัง แผลมันดูน่ากลัวจะรักษายากหรือเปล่า
อืม
เราต้องบอกกันเลยว่า
อ่ะ
การตัดหนังหน้าท้องให้มันตึง การที่เราจะดึงให้มันเรียบนะคะ แผลเนี่ยมันจะอยู่บริเวณประมาณนี้อยู่แล้วนะจากด้านซ้ายไปด้านขวานะคะ
ใช่ครับผม
แต่คุณไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะว่าเราดึงตำแหน่งแผลให้มันได้ต่ำ
นี่
มันต่ำจนอยู่บริเวณขอบบิกินี่ไลน์เลยนะ
ใช่
มันต่ำนะคะ
ดูภาพ
จนมันชิดกับบริเวณน้องสาวของเราเลยใช่ไหมอืม
ใช่เลยครับ ฝากคุณผู้ชมแชร์ด้วยนะครับ เจ็ดสิบ กว่าท่านที่เข้ามารับชมตอนนี้นะฮะ นี่คือหนังหน้าท้องเดิมนะครับ ผมเห็นไหมฮะ ย้วยมาทางด้านหน้า ด้านข้างก็ย้วยด้วย แล้วก็สะดือก็ไม่สวยด้วย แต่ตอนนี้นะครับผมนะฮะ ของใหม่นะครับ ผมดึงลงมาต่ำนะครับ ชิดกับเนินหัวหนาวเลยนะครับ ผมแล้วก็แผลสวยมาก ไม่มีปริ ไม่มีแตก ไม่ได้เย็บใหม่เลยนะครับ ผม แล้วก็สะดือก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับ สวยงามมากด้วยนะครับ ผมนะฮะ แล้วถ้าถามว่าทำไมต้องทำที่นี่ เพราะว่าได้ทำกับศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทาง
ใช่ค่ะเครื่องไม้เครื่องมือของเราก็ครบครันด้วยเนาะ
มีเท เออ ครบครันด้วยนะครับผมนะฮะ
อืม
มีเจ้าหน้าที่ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมนะฮะ มีเตียงปรับระดับได้ถึง แปด ระดับนะฮะเป็นเตียงไฟฟ้ามีห้องพักที่เป็นห้อง
สุดยอดเลิศ
เอ่อ noise protection นะฮะป้องกันเสียงรบกวนนะฮะอืมแล้วก็ยังมีนักโภชนากรที่ดูแลเรื่องอาหารให้คุณด้วย
ค่ะ อืม อื
นะครับเออ
มอันนี้คือต้องบอกเลยว่าเป็นคลินิกก็จริงนะคะ แต่เรามีบริการทุกอย่างที่มันพร้อมแล้วก็ครบครันจริงๆนะคะ
ใช่แล้วครับ
ทำกับคุณหมอที่เขาเป็นคุณหมอที่เฉพาะทางนี้ถือว่าสุดยอดแล้วเนาะ เพราะว่าบางที่บางแห่งนะคะ
ใช่แล้ว
เขาตัดก็จริงค่ะ แต่เราไม่รู้เลยว่าเราทำกับคุณหมอที่เขาเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทางจริงๆหรือเปล่า เขามีความชำนาญมากน้อยขนาดไหน
อืม
แล้วเขาผ่านการทำเคสเนี่ยมามาก มีประสบการณ์เยอะมากน้อยเท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะว่าการตัดใครก็ตัดได้ค่ะ แต่ตัดแล้วมันตึงไหม ตัดแล้วมันเรียบไหม ตัดแล้วมันดีหรือเปล่านะคะ ถ้าตัดแล้วไม่ตึง ถ้าตัดแล้วไม่เรียบ ถ้าตัดแล้วไม่เปลี่ยนจะตัดทำไม
อ่ะใช่นะครับผมอันนี้เป็นภาพนะครับผมที่เรานำมาให้ดูอาจจะเป็นในอยู่ในช่วงของการดูแลรักษานะครับในช่วงเริ่มต้นนะครับในช่วงแรกๆนะครับผมก็ประมาณเจ็ดวันนะครับผมคุณผู้หญิงขับรถนะฮะแล้วก็มา
อืม
ทำการดูแลให้เจ้าหน้าที่นะครับล้างแผลแล้วก็ดูแลแผลให้นะครับส่วนใครอยากจะดูแบบเวอร์ชั่นที่คนไข้ตัดเสร็จไปแล้วนะครับหนึ่งเดือนสองเดือนแล้วก็สามารถที่จะเดินได้เองแล้วนะครับยืดตัวตรงได้แล้วแล้วก็มีหุ่นที่สวยเสียแล้วนะครับฝากกดติดตามนะครับผมเพจนี้ไว้แล้วก็ฝากกดติดติดดาวไว้ส่วนใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับสามารถที่จะนะครับ inbox เข้ามาสอบถามได้แล้วก็โทรเข้ามาสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สอง เก้า หนึ่ง เก้า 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 นะครับผมว่านะฮะข่าวจริงหรือข่าวลือนะครับผม
ที่ว่าตัดหนังหน้าท้องที่นี่แล้วเป๊ะจริงๆเออ
ที่ว่าจะตัด เป๊ะจริง นะฮะก็มีวิดีโอมาให้ดูแบบนี้นะฮะ
<laughs> ค่ะ
อ่ะแล้วก็ช่วงตอบคำถามนะครับใครที่มีคำถามอะไรอยากจะถามเหมือนคุณนกนกกี้นะครับเหมือนคุณใบปอนะครับสอบถามได้เลยนะครับ love love ที่นี่ให้คะแนนแนะนำดีบอกรายละเอียดได้ดีมากเข้าใจขอบพระคุณมากเลยครับหลังคลอดกี่เดือนคะถึงจะมาทำได้นะครับผม
ขอบคุณมากเลยค่ะ หกเดือนถึงหนึ่งปีค่ะ
ใช่ใช่แล้วค่ะหกเดือนถึงหนึ่งปีให้ทุกอย่างเข้าที่เข้าทางมดลูกกลับเข้าอูนะครับผมหนังหน้าท้องเอ่อเอ่อโอเค
ใช่ ให้มันแบบว่าให้ให้มันแฟบให้มันปกติก่อนเพราะว่าบางทีมันอาจจะยังมีในส่วนของเขาเรียกว่ายังไงน้ำหรือว่าเป็นอะไรที่มันอยู่ด้านในอย่างเงี้ยเนาะมันยังแบบว่าแห้งหรือว่าแฟบไม่เต็มที่สักเท่าไหร่
ใช่ มีช่วงให้นม มีน้ำ ใช่ฮะ แล้วมันก็มีช่วงให้นมลูกด้วย
ใช่ค่ะอาจจะต้องรอให้คุณแม่นะคะเนี่ยต้องแบบว่าให้ให้นมน้องให้เสร็จก่อนนะคะหรือว่าถ้าคุณแม่หลายๆคนอยากจะมาทำนี่ก็แนะนำว่าให้ปั๊มนมไว้ก็ได้นะ
ที่ ที่ เรื่องของยาเรื่องของอะไรเนี้ย ใช่ครับก็ ปั๊มนมไว้
ใช่ค่ะปั๊มนมไว้
และให้ดีที่สุดก็คือปิดอู่ไปเลย
ใช
นะครับผ่มค่อยมาทำทีเดียวก็ได้นะครับ
แต่พอหลังจากที่เราทำไปแล้วหลายคนอาจจะมองว่ามันจะท้องได้อีกหรือเปล่าก็เราสามารถตั้งครรภ์ได้นะแต่มันอาจจะยัง ยืดย้วยยานนะคะถ้าหากว่าเราเนี่ยคลอดน้องเนาะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าหากว่าใครที่อยากจะตัดหน้าท้องแล้วถามว่าตัดแล้วมีน้องได้ไหมตัดแล้วมีน้องได้ค่ะแต่ถ้าหากว่ามันยืดอีกก็กลับมาตัดอีกรอบหนึ่ง
อืมใช่มี
<laughs> ค่ะ
มีก็สามารถตัดอีกรอบนึงได้นะครับผมนะฮะสวัสดีเอ่อแล้วก็สวัสดีพี่เปรมฤดีด้วยที่เข้ามารับชมกันแล้วก็มีทางประเทศเพื่อนบ้านนะครับผมที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ อ่ะยังไงไหนตอบเขาเลยตอบเขาเลย
ก็สอบถามเข้ามานะครับผมว่านะฮะถ้าหากว่าฉันเนี่ยนะฮะมีความรู้สึกเจ็บหลังจากที่ฉันเอ่อทำหัตถการเสร็จแล้วเนี่ยฉัน
อ่า
ฉันจะสามารถนะครับผมกินทุกอย่างได้หรือไม่อืม you can you can you can eat everything นะ but เอ่ออะไรที่กินไม่ได้อะ
มันต้องรอก่อนสักหนึ่งเดือน
รอก่อนสักหนึ่งเดือนหรอ
อืม
ไม่รู้ว่าอะไรกินไม่ได้บ้างอะของหมักของดองนะยูของหมักของดองนะ
งั้นก็ ให้เขา กินชิคเก้น
<laughs> Chicken.
ใช่
I'm I'm uh I'm recommend you eat เอ่ออันเนี้ยนะ
อันนั่นแหละ
Egg egg น่ะ egg ไข่ต้มน่ะเออ
ไม่แต่แต่เราต้องบอกว่ามันเป็นแบบว่าไข่ขาวอะ
ไข่ขาวอ่ะ
ใช่ต้องต้อง
เออ
ต้องต้องทานแบบว่าไข่ขาวหลังจากที่เราทำไปเนาะก็เป็นพวกในส่วนของไข่ขาวหรือว่าโปรตีนอะไรที่มันให้โปรตีนเราได้เยอะๆอะนั่นแหละหลังจากที่เราทำการผ่าตัดไปควรที่จะทานเยอะๆเพราะว่ามันจะได้ช่วยสมานแผลเราด้วยเนาะเดี๋ยวแอดมินนะคะเดี๋ยวแอดมินต่างประเทศเราเนี่ยจะทักไปหาแล้วกันเนาะโอเคไหมเดี๋ยวให้แอดมินนะคะภาษาต่างประเทศเรานะคะแอดมินฝ่ายต่างประเทศนะคะทักไปให้ในส่วนรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติม
เออ โปรตีน yes อ๋อ เออ yeah เออ อ๋อ we have staff uh international staff for you uh contact โอเคนะเอออย่า <laughs>
ใช่ โอเค นะคะ <laughs> ถ้าใครที่สนใจนะคะอยากตัดหน้าท้องสำหรับราคาตอนนี้ก็เริ่มต้นแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน กับอีกเก้าร้อยบาทเท่านั้นเองค่ะ
ได
ตัดที่คิวคลินิกรับร้องเลยว่าเป๊ะตัดที่คิวคลินิกรับรองเลยว่าเปลี่ยนอย่างแน่นอนเนาะใครที่มี plan หรือว่ากำลังมองหาที่นะคะที่อยากจะทำอยู่ก็แนะนำว่าช่วงนี้ค่ะมีระยะเวลาในการศึกษาอยู่ให้ศึกษาข้อมูลดีๆเนาะเพราะว่าเวลาที่เราตัดเนี่ยมันตัดแล้วตัดเลยเราไม่สามารถเอากลับคืนมาได้นะคะ
Yes ใช่แล้วครับ uh, if you want to uh, make tummy tuck surgery at here, uh, the price begin uh, seven seventy nine thousand only. You can contact
โอเค
in uh, inbox or zero eight three four two one one nine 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 โอเค <laughs> thank you
อืม
เออ อันนี้นี่เห็นไหมเราก็ต้องไปฝึกมานะ ต่อไปเราจะมีเออแบบว่าลูกค้าชาวต่างชาติเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เดี๋ยวเราจะเอ่อขอเวลานะคะไปฝึกภาษาอังกฤษ
พอเวลาฝึกภาษานิดนึง
ใช่ค่ะ
นะ เพราะว่าที่ฝึกมาก็คือมันลืมไปหมดแล้วนะครับ เออโอเค ขอบพระคุณทุกคนมากเลยฮะมีใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ เกี่ยวกับการทำหนังหน้าท้องในวันนี้ แล้วก็วันนี้นะฮะก็จะมีอีกเคสเยอะแยะมากมายให้คุณได้ดูกันนะครับผมที่เรารวบรวมมานะครับผมเพื่อที่ให้ดูช่วงนี้นะครับผมหลักหลายๆคนที่ติดตามนะครับคิวคลินิกแล้วก็โอ้ยเบื่อจังเลยนะครับคลินิกอื่นก็ไม่มีรีวิวให้ดูนะฮะแล้วก็ไม่มีใครมาพูดให้ฟังแบบแบบนี้นะครับผมก็ติดตามเราได้นะครับเรายังมีเคสดีๆที่อยู่ในสต็อกอีกเยอะเลยนะครับผมที่จะเอามาให้คุณได้ดูกันนะฮะโอเคนะครับผมไลฟ์นี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมนะฮะ ตอกย้ำนะครับผมทุกหัตถการว่าเราทำออกมาได้ดีจริงๆนะครับผมกับที่นี่คิวคลินิกลาดพร้าวหกสิบเจ็ดนะครับโทรศูนย์ แปด สาม สี่ สอง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า เก้าจ้า
สวัสดีค่ะ
จ้า